รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้
ว้ามาแล้วตกใจหมดเลยไปไหนมาหลีจัง
ว โอ้ยเรามีของดีจะมาอวด
ไหนอะไรไหนว่าสินั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
นี่เลย
คืออะไร
นี่เลยหน้ากากโอปป้าเกาหลีกว่าจะไปตบตี pre-order แล้วก็ F มาได้
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องทำเสียงแบบเหมือนเกาหลีอะเหมือนแบบซีรีส์เกาหลีอะนี่เลยอะไรอย่างนี้
ไม่ได้หรอก เพราะว่าเราตื่นเต้นมาก พอใจนำเสนอในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เดี๋ยวนะ
หืม
ขอดูหน่อย
หืม
ทรงแบบนี้
อืม
กางออกมาแล้วเป็นแบบนี้
อืม
เห็นไหมนี่อะไร เห็นไหมนี่อะไร
ทรงเดียวกัน
โดยที่เราไม่ต้องเสีย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลย
หุย ทำเองก็ได้ง่ายจังเหรอ
ถูกต้องใช่แล้ววันนี้เนี่ยแหละเราจะมาสอนทำหน้ากากผ้าทรงออปป้าหรือว่าทรงเกาหลีแบบนี้เล
โอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้แต่ก่อนที่
ย อยากได้ใช่ไหม
ใช่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใจ ใจร้าย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวสอนทำฟรีๆเลย
โอเคงั้นก่อนที่เราจะไปทำหน้ากากโอปป้าเกาหลีกันขอทักทายผู้ชมกันก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ DIY Club พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักงาน DIY กับลีจัง
และเมย์ภัทรานิกา
ใช่แล้วค่ะซึ่งเราสองคนนะคะจะมาสร้างไอเดียสร้างสรรค์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ทำให้เพื่อนมีกำลังใจในการทำงาน DIY ค่ะอย่างนี้หน้ากากที่อยู่บนหน้าหลีจากตอนที่แล้วเป็นหน้ากากทรงมาตรฐานที่เพื่อนๆก็คงน่าจะทำได้แล้วนะคะแต่วันนี้เราจะมาต่อยอดกันโดยการทำหน้ากากทรงโอปป้าเกาหลีหรือว่า
ถูกต้อง
หน้ากากทรงที่กำลังฮิตอยู่ที่ชื่อว่า เค เอฟ เก้าสิบสี่ นั่นเอง
ใช่แล้วเวลาแบบว่าจะทำพอใส่ไปปุ๊บก็ต้องอันยองอย่างนี้ด้วย <laughs> ภาษาเกาหลีทันทีเลยอ่ะจะบอกว่าทรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทรงเนี้ยมันน่าจะดูยากกว่าทรงที่แล้วหรือเปล่าแต่จะบอกว่า no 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 ไม่ยากเลยทรงนี้เนี่ยง่ายมากๆถ้าเห็นแพทเทิร์นแล้วจะร้องว่าอุ๊ยตายแล้วทำไมมันดูง่ายจัง อุปกรณ์นะคะก็แน่นอนว่าทำหน้ากากผ้าก็เหมือนเดิมเลยเราก็ต้องมีผ้านั่นเองทรงเกาหลีเนี่ยมันจะมีความพิเศษขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราได้ผ้าที่นุ่มผ้าที่แบบใส่แล้วโปร่งโล่งสบายเนี่ยมันจะยิ่งดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะเป็นทรงที่ทำให้เราเนี่ยมี area หรือว่ามีพื้นที่อากาศเป็นของเราเองอยู่ข้างใน
อืม
อืมซึ่งผ้าที่เลือกมาวันนี้เนี่ยลายอุ๊ยตายแล้วทำไมลายมันใกล้เคียงกับที่เธอซื้อมาล่ะจ๊ะหลีจัง
อุ้ย อันนี้อันนี้อันนี้เก็บไว้ก่อนอาย
<laughs> โอเคผ้าที่เลือกมาก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยมีสามชั้นเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นผ้าลายที่เราเลือกมา
ซึ่งเนื้อผ้าวันนี้จะเป็นผ้าคอตตอน
ใช่แล้วค่ะส่วนด้านตรงกลางนะคะหรือว่าไส้ข้างในเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยก็คือจะเป็นผ้าสารู
สาลู
หรือว่าผ้าที่เป็นผ้าขาวบางนั่นเองแล้วก็ด้านในก็เหมือนเดิมเลยเป็นผ้าคอตตอนที่มีความเรียบนะคะแล้วก็ลื่นนี่แบบนี้ แล้วก็ตัวแบบเนี่ยเราจะใช้เป็นกระดาษนะก็ใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ ทั่วไปแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องหนามากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอากระดาษอันเนี้ยไปวาดบนกระดาษแข็งอีกทีนึงเพื่อเป็นแพทเทิร์นตัวจริงที่จะไปใช้กับผ้านั่นเองค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นอุปกรณ์ชิ้นต่อไปต้องเป็นกระดาษแข็งแน่เลย
ถูกต้องก็เป็นกระดาษแข็งแบบนี้นั่นแหละ
กระดาษวาดแบบกระดาษแข็งแล้วมีอะไรต่อ
อือหือ อุปกรณ์เหมือนเดิมเลยค่ะมีกรรไกรตัดกระดาษนะคะมีไม้บรรทัดดินสอกรรไกรตัดผ้าแล้วก็เข็มหมุดรวมไปถึงจักรเย็บผ้าด้วยแต่ถ้าใครไม่มีก็อย่างที่บอกไปสามารถเย็บมือได้โดยการใช้แบบด้นถอยหลังนั่นเองค่ะอ่าแล้วก็มียางใช่แล้วมียางไว้สำหรับคล้องหูด้วยนะคะอุปกรณ์ไม่ได้ยากเลยนะ มาเริ่มทำแพทเทิร์นกันเลยดีกว่า รอบที่แล้วหลีจังบอกว่าอาจจะยากนิดนึงกับการเอาชามหรือจานมาวางให้มันเป็นโค้งๆใช่ไหมรอบนี้ก็เลยเอาใจเลยแบบว่ามากันแบบตัดตรงตัดตรงและตัดตรงแบบนี้เลยง่ายๆนะกระดาษก็ใช้แค่ครึ่งแผ่น เอ สี่ เองอ่ะเฮ้ยมันประหยัดมากบอกเลยมาค่ะแพทเทิร์นของเรานะคะตัวนี้เราจะใช้ความกว้างความยาวนะก็คือความกว้างหรือว่าส่วนสูงของกระดาษนะคะจะอยู่ที่สิบแปดเซนค่ะเราก็วัดไว้เหมือนเดิมเลยวัดจากขอบเหมือนเดิมเลยแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นสิบสามเซนค่ะสิบแปดคูณสิบสามจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเสร็จแล้วเราก็ตีกรอบเหมือนเดิมเลยนี่ค่ะได้ออกมาเป็นแบบนี้นี่หลังจากที่เราได้สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะวัดจากด้านบนเส้นด้านบนลงมา ห้าจุดห้า เซนนะคะเราก็จุดเอาไว้วัดลงมานี่ ห้าจุดห้า เซนจุดเอาไว้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันลงมา ห้าจุดห้า เซนแล้วก็จุดเอาไว้หลังจากนั้นเราจะวัดจากเส้นด้านซ้ายมาทางขวาอีกห้าเซนแล้วก็จุดเอาไว้ หลังจากนั้นก็จะลากเส้นตัดทะแยงแบบนี้จากจุดนี้จุดข้างบนมาที่จุดข้างล่างก็คือจุดห้าเซนไปที่ ห้าจุดห้า แบบนี้ฝั่งนี้เช่นเดียวกันก็จะได้ทรงออกมาเป็นแบบนี้ เราก็ตัดนี่เลยตามขอบตรงนี้เลยเราก็จะได้เป็นแพทเทิร์นของทรงเกาหลีแล้วง่ายไหม
ง่าย อันนี้ตังทำ
<laughs> รอบนี้ง่ายมากๆเลยซึ่งอันนี้นะคะที่ตัดออกมาตรงนี้ไม่ต้องเผื่อกระดาษเวลาไปวางที่ผ้าก็วางตามนี้ได้เลยโดยไม่ต้องเผื่อผ้าเพราะว่าเราเผื่อขนาดของการเย็บไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะตัดค่ะตัดกระดาษออกมาหลังจากตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาตัวกระดาษอ่อนๆเนี้ยเอาไปวางที่กระดาษแข็งเหมือนเดิมเพื่อจะได้เป็นแพทเทิร์นที่อยู่กับเราคงทนถาวรแบบนี้จ้า
อ๋อ
ก็จะเห็นนะว่า pattern คราวที่แล้วนี่จะเป็นทรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นทรงอย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นแนบแบบว่าไปกับหน้าของเราเลยเหมือนทรงนินจาเนาะแบบเวลาใส่แล้วมันจะเหมือนแบบนินจาหน้าจะเรียวๆแต่ถ้าเผื่อว่าอยากจะแบบว่าเอ้ย in trend นิดนึงเป็นทรงโอปป้าเกาหลีก็จะเป็นแบบนี้นี่ความแตกต่างของสองทรงนะคะเอาล่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
อือหือ
เราจะเห็นด้านนี้อะตรงนี้ที่เป็นด้านเรียบทำไมถึงต้องทำเป็นด้านเรียบแบบนี้แล้วก็บอกเอ๊ะแล้วมันจะเป็นทรงโอปป้าได้ยังไงมองแล้วมันก็ไม่น่าจะแบบทำออกมาแล้วเป็นทรงนี้ได้ใช่ไหม
อืม
อันนี้คือวิธีการทำ pattern ที่ประหยัดกระดาษมากๆเลยก็คือฝั่งนี้เราจะไว้สำหรับทบผ้าคำว่าทบผ้าก็คือเราจะต้องพับผ้าครึ่งนึงแล้วก็วางให้ชิดเดี๋ยวเราจะวางผ้าให้ดูนะคะเป็นการทบผ้าก็คือถ้าปกติแล้วเราจะต้องทำแบบนี้สองชิ้นติดกันอ่ะเอาเอามาทาบกันอย่างนี้นี่จริงๆแล้วผ้ามันจะต้องออกมาเป็นทรงแบบนี้แต่เราประหยัดกระดาษมากยิ่งขึ้นก็คือใช้การทบผ้าหนึ่งเลยข้อดีก็คือหนึ่งประหยัดกระดาษสองก็คือเวลาเราทบผ้ามันจะทำให้ผ้าของเราทั้งสองด้านอะเท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่บิดเบี้ยวนั่นเอง
อ๋อ อ๋อ ดีเลย ถ้าอย่างนั้นก็ลองทำกันเลยดีกว่า
ถูกต้องค่ะเอามาวางผ้ากันเลยนะคะเริ่มจากผ้าชิ้นแรกของเราเหมือนเดิมเลยอันนี้ก็จะเป็นลายผ้าเอาลายขึ้นด้านบนเลย
ทำไมถึงเอาด้านลายขึ้นข้างบนล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราพับผ้าแล้วเราทบลงมาแบบนี้เราจะได้เอาแพทเทิร์นวางแล้วก็วาดจากด้านในจะไม่เลอะด้านนอกนั่นเองค่ะ
อ๋อ โอเคเลย
อ่ามา
ชั้นแรกก็จะเป็นผ้าคอตตอน
ถูกต้อง
ชั้นที่สอง
ชั้นที่สองก็เป็นผ้าสารูหรือว่าผ้าที่ไว้สำหรับกรองนั่นเองแล้วก็ผ้าที่เราจะปิดท้ายนะคะวางสามชิ้นเหมือนเดิมแบบนี้หลังจากนั้นให้พับครึ่งพับครึ่งแบบนี้ให้ผ้าทบกันแล้วก็นำส่วนที่เขียนว่าทบผ้าเนี่ยมาไว้ฝั่งที่เราพับครึ่งก็คือเราจะไม่ตัดออกนั่นเองแบบนี้หลังจากนั้นเราก็เอาดินสอเขียนผ้า หรือว่าปากกาที่ลบได้แบบนี้ค่ะ ขีดลงไปเลย ตามแบบที่มันง่ายมากนะเนี่ย
อย่าลืมนะคะ เช็คขอบผ้าว่าขอบผ้าเนี่ยยังอยู่ใน pattern ไม่งั้นเดี๋ยวตัดออกมาแล้วจะช็อก
ใช่แล้ว แล้วก็อย่าลืมอย่าตัดเทิร์นแล้วไปตัดฝั่งนี้ด้วยไม่ได้นะ ฝั่งที่เราเขียนว่าทบผ้าคือเราจะไม่ตัดผ้าทิ้งนะคะ นี่เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเหมือนเดิมเราก็จะเอาเข็มกลัดมากลัดเอาไว้ ตามมุมที่เราจะตัดเลย ไม่ต้องชิดกับขอบที่เราจะตัดมากนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นก็ลงมือตัดเลยจ้า ทรงมันง่ายมากเลยอ่ะนี่ค่ะ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว ไหนมาดูซิว่าเวลากางออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง และแล้วสิ่งที่ได้ออกมา
แทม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 
แช่ดำ เอาละค่ะ พอเราตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรื่องของการเรียงผ้าเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญ เห็นว่ามันเป็นแพทเทิร์นง่ายๆ แล้ววางแบบว่าเหมือนจะง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเราวางผ้าผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ เออ ก็คือวิธีการก็คือสมมติว่าถ้าเราจะเอาชิ้นไหนอยู่ข้างใน ชิ้นนั้นอาจจะต้องอยู่ข้างนอก อย่างอันนี้ผ้าสารูเนี่ยมันจะต้องไปอยู่ข้างในเวลากลับผ้ามันก็จะต้องอยู่ข้างนอก แต่วิธีการดูก็คือ สมมุติว่าถ้าเรามีลายผ้า เราจะต้องเอาลายผ้าเนี้ยประกบกับผ้าสีของเราเท่านั้น ห้ามเอาลายผ้ามาประกบกับสารูเด็ดขาด เพราะไม่งั้นกลับผ้าออกมาแล้ว ลายก็จะไปอยู่ข้างในเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมากลัดเข็มกลัดกันดีกว่า เพื่อไม่ให้ผ้าเลื่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเย็บกันนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ ผ้าที่เราตัดออกมาเนี่ย ตอนที่วาง pattern คือไม่ต้องเผื่อผ้า เพราะว่าเราทำ pattern ที่พร้อมที่จะเย็บอยู่แล้ว คือเผื่อการเย็บผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็เย็บตามขอบนะคะ ให้เข้ามาประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนนะคะ หรือว่าครึ่งเซนนั่นเอง ใครไม่มั่นใจก็สามารถจะวัดเข้ามาแล้วก็ขีดเป็นขอบ แล้วก็เดินเส้นตามขอบได้เลยนะคะ มาเราก็จะมาเริ่มเย็บกันเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าเวลาเย็บอะเราจะต้องเว้นช่องเอาไว้สำหรับกลับผ้าด้วยใช่ไหม
ถูกต้องแล้วค่ะ เหมือนเดิมเลย เราก็จะเว้นนะคะ ช่องสำหรับกลับผ้าเนี่ยประมาณนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าสักประมาณนิ้วครึ่งอะกำลังสวย คือกลับผ้าได้ง่ายนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไป ไปเดินหน้า ก็แล้วถ้าเผื่อว่าใครเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเผื่อว่าไม่มีจักรเย็บผ้านะ เราสามารถเย็บเป็นแบบด้นถอยหลังได้นะคะ เหมือนเดิม อ่ะ นี่ค่ะ สวยงาม เสร็จเรียบร้อย
ไวมาก
ไวมากบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยมันเหมือนจะแบบว่าเฮ้ยทำไมมันดูง่ายจังเลยกับทรงโอปป้านะคะ ก็เย็บออกมาก็ได้ขอบเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อย แล้วก็ก่อนที่เราจะกลับผ้าเหมือนเดิมเลยค่ะ ด้วยความที่มันเป็นมุม มันเป็นมุมแบบนี้ เราก็จะต้องขลิบผ้าเหมือนเดิม เพื่อไม่ให้เกิดเป็นปมตรงหัวมุมนั่นเอง
อืม
วิธีการขลิบผ้าก็ตัดเฉียงนะคะ โดยให้ใกล้กับตัว ขอบหรือว่าตัวด้ายมากที่สุดแต่ว่าอย่าให้โดนด้ายนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดนะคะ หรือถ้าใครบอกว่าเอ้ยไม่ไม่ไม่ขลิบแบบนี้ได้ไหมใช้แบบวิธีการขลิบแบบนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เอาแหละ เราก็จะมากลับผ้ากันวิธีการกลับผ้าก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คือใครที่ไม่มีกรรไกร กลับผ้าแบบนี้ สามารถใช้ก้นของดินสอ หรือปากกาก็ได้นะ ปากกาที่แบบไม่ได้กดตัวแหลมๆออกมานะคะ
หรือว่าจะเป็นตะเกียบก็ได้
ใช่แล้ว
วิธีการสังเกตว่าเราอ่ะจะกลับที่ชั้นไหน เพราะตอนนี้ผ้ามันมีอยู่สามชั้นเนี่ย ต้องดูยังไง
ก็คือวิธีการสังเกตก็คือเราจะกลับผ้าเพื่อให้ตัวสาลุงเนี่ยเข้าไปอยู่ด้านใน เราก็จะกลับเอาด้านที่เป็นลายผ้ากับตัวสีผ้าเนี่ยออกมา มันก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ
งั้นก็คือจะเลือกดึงที่สองชั้นนี้
ใช่แล้ว หลังจากนั้นก็นี่ค่ะ ดันออกมาแบบนี้นะคะ รูดออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ตัวกรรไกรกับผ้าหรือว่าจะใช้เป็นตะเกียบที่เรากลับเนี่ยแหละ ดันมุมแต่ละมุมให้เข้าที่นะคะ ก็จะออกมาเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ เหมือนเดิมค่ะ รีดให้เข้ามุม
อืม
ตรงไหนเป็นมุมก็จัดการให้เขาเข้ามุมนะคะ อ่ะ นี่แบบนี้ได้มุมผ้ามาแล้ว
โห ถ้าสมมติว่าเราเก็บรายละเอียดเนี่ย ดันมุมให้แบบว่าเนียบๆเนี่ยงานของเพื่อนๆก็จะออกมาสวย
อือหือ ใช่แล้วค่ะ มันก็จะแบบเป็นแบบชัดเจนอย่างนี้นะ ค่อยๆรูดผ้าให้เข้ามุมแบบนี้ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ทรงแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม มันก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้
เราต้องทำยังไงต่ออ่ะ
หลังจากนี้เราก็จะมาเก็บขอบนะคะ เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมมันจะยังป่องๆอยู่ น้องจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ เราก็ต้องมาตบน้องๆนะคะ มุมผ้าเนี่ยให้มันเข้าที่ โดยการรูดผ้าให้ชิดกันแบบนี้ ถ้าเผื่อว่าอยากจะให้ชัวร์ว่าเออเราจะเย็บได้แบบว่า ขอบผ้าได้แบบแน่ๆแม่นๆอย่างนี้นะคะ เราก็อาจจะใช้ตัวเข็มกลัดนะคะ ช่วยกลัดให้เขาเนี่ยอยู่
อ๋อ เพื่อเพื่อให้สามชั้นที่เราทำไว้เนี่ยมันไม่เลื่อน
อืม มันไม่เลื่อนใช่ อันนี้ก็จะเย็บง่ายขึ้น นะคะ แล้วก็ตัวผ้าก็จะอยู่ทรงด้วย แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาเรา เอ่อ เอาไปเย็บกับจักรเราก็ค่อยๆดึงหมุดออกนะคะ เอาล่ะ เรามาเก็บขอบกันดีกว่าค่ะ ก็เริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ ตัวนี้เราก็จะเย็บนะคะ ให้ มันอยู่ตรงขอบแบบคือประมาณสองมิลก็ได้นะ ไปค่ะ เดินหน้า ตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของขอบนะคะให้มันเท่าๆกันตรงช่วงขอบ เก็บไปนะคะจนครบรอบ
ทำไมมันดูเสร็จแบบรวดเร็วทันใจจริงๆเลย
เสร็จแล้วตอนนี้อีกหนึ่งขั้นตอน เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วไหนล่ะโอปป้าเรา
อ้าวกำลังจะมาแล้วพอเสร็จแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าเราจะมีหัวมุมฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนาะที่เราเอ่อทำผ้าเอาไว้ให้เราพับลงมาแบบนี้ค่ะพับลงมาแบบนี้เลยตามมุมแบบนี้แล้วก็กลัดกลัดเอาไว้แบบนี้นะคะทำสองด้านเหมือนกันเลยมันง่ายนะเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกเลยตรงนี้แต่ว่าต้องระวังเรื่องของการวางผ้าเท่านั้นเองตอนที่ก่อนจะกลับพอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเย็บเย็บเหมือนขอบตรงนี้แหละเย็บเล็กๆเพื่อให้เขาอยู่ทรงแบบนี้เก็บทรงตรงนี้นะคะเราก็จะมาเย็บเหมือนเดิมเลยค่ะเย็บแค่หัวมุมนิดนึงเนาะตรงขอบเก็บขอบไป ไล่ไปค่ะ
เร็วมาก
ปึ๊บ เร็วมากได้ข้างหนึ่งแล้วเราก็จะไปเก็บอีกข้างหนึ่งค่ะไปค่ะ แล้วก็อันเนี้ยคือความง่ายคือเขาไม่มีมุมหรืออะไรที่ให้เราเย็บซับซ้อนนะคะก็คือเย็บตรงๆอย่างเดียวเลยเห็นไหมคะมาแล้วออปป้าเริ่มมาแล้ว
เหม่อเลยทำไมแบบว่ามันดูง่ายขนาดนี้
นี่ แล้วเริ่มเป็นแบบนี้
เนี่ย เนี่ยจะเสร็จมาแล้ว
เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเก็บทรงด้านข้างค่ะวิธีการเก็บทรงด้านข้างนะคะก็คือให้เราเนี่ยพับตัวนี้นะพับขอบตรงนี้นะคะให้มาขนานกับตรงนี้โดยให้ตั้งฉากนะให้ตั้งฉากเป็นสามเหลี่ยมคือมันจะฝืนตรงนี้นิดนึง
อืม
มันจะต้องดึงออกมานิดนึงเพื่อให้เขาอะมาตั้งฉากกับตรงนี้แบบนี้นะคะ
อ
เห็นไหมืคะว่ามันจะเป็นตั้งฉากเก้าสิบองศา
ม จุดนี้นี่เป็นจุดที่ยากที่สุดของการทำหน้ากากนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่นะคะเพราะว่ามันจะต้องขืนผ้าตรงนี้นิดนึงแต่ไม่ได้ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เย็บ เย็บคือต้องทำให้เขาเป็นเก้าสิบองศานะคะแบบนี้
อืม
แล้วก็เย็บเก็บตรงนี้ให้เขาแบบว่าอยู่ทรงนิดนึง ไม่ต้องเย็บจนสุดนะคะเย็บแค่ให้เขาอยู่ให้เขาอยู่ทรง แค่นี้ แล้วทำแบบเนี้ยทุกๆด้านก็คืออีกหนึ่งรอบนะคะให้มุมตรงนี้ดึงขึ้นมาตั้งฉากเห็นไหมคะเก้าสิบองศาแบบนี้แล้วก็เย็บเพื่อให้เขาอยู่ทรงดึงขึ้นมาเก้าสิบนะเก้าสิบองศาเพราะว่าถ้าเผื่อไม่เป็นเก้าสิบองศาแล้วเขาจะเบี้ยวนะคะทรงมันจะเบี้ยวนะคะอันนี้ก็คือเย็บแล้วก็ไม่ต้องเย็บจนสุดแค่
อืม
เย็บให้เขาอยู่ทรงแบบนี้
โอ้
ก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ
สำหรับเราเราคิดว่าขั้นตอนนี้แหละเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการขึ้นทรงหน้ากากนี้ให้มันดูแล้วเนี่ยมีมิติแล้วก็มีความโค้ง
ถูกต้องแล้วค่ะ ทำอย่างนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะ พับขึ้นมาให้หัวมุมตรงนี้กับด้านนี้เป็น เก้าสิบ องศาแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บมุมเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมทั้งสี่ด้าน นี่เรากำลังจะเสร็จแล้วนะ ทรงเนี้ย
ไวมากเลยอ่ะ
เก้าสิบ องศาเหมือนเดิมค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมว่ามันเริ่มมาเป็นทรงแล้ว
นี่คือเป็นตัวหน้ากากใช่ไหม อืม
เราก็จะมาเก็บตรงส่วนที่จะไว้สำหรับร้อยตัวนี้นะคะ ก็คือตรงนี้มันจะง่ายมากๆ เพราะว่าเรามีตรงนี้ที่ตั้งฉากอยู่แล้วเห็นไหมคะ
ใช่
เรามีตรงนี้อ่ะ เรามีตรงนี้ที่ตั้งฉากอยู่แล้ว นี่ เป็นเส้นตรงเลยเห็นไหม
อืม
เราก็แค่พับตรงนี้ค่ะ ลงมาให้เท่ากับตรงนี้
อ๋อเป็นการซ่อนขอบ
แล้วก็เย็บ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เย็บเก็บตรงนี้ ทำแบบนี้เหมือนกันสองด้าน
เป็นการซ่อนขอบแล้วก็ทำให้ตัวหน้ากากเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นในการ
ถูกต้อง เสร็จข้างหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็เก็บแบบนี้ค่ะ เหมือนกันอีกข้างหนึ่ง ฝั่งนี้ อ่า มาดูนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้ เราก็พับ พับตรงนี้นะคะ
พับกลางออกไปด้านนอกแล้วก็เอาขอบปะลงมา
ปิดขอบลงไปใช่ค่ะ
ทบ
แบบนี้ แล้วก็เย็บค่ะ เป็นการซ่อนขอบด้วย เก็บความเรียบร้อยด้วย เราก็จะไม่เห็นตัวขอบที่เราพับเก็บเอาไว้ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ เรียบร้อย เราก็จะได้หน้ากากทรงออปป้าของเราเรียบร้อยค่ะ
เย
เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ยางยืดกัน
้
นี่ค่ะ แล้วเวลาพับใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นทรงแบบนี้ เหมือนเป๊ะเลยไหม
โอ้ยชนกันเลยอ่ะ
นี่เลย แล้วเวลาใส่ก็จะเป็นสามมิติแบบนี้
หุยถ้าอย่างนั้น มาวัดสายคล้องหูกันเลยดีกว่า
โอเค สายคล้องหูนะคะ ก็อย่างที่ตอนที่แล้วนะคะ ที่เราเคยบอกไปในเรื่องของสายความยาวของสายคล้องหูนะคะ ก็คือถ้าเผื่อว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนได้เลย หรือว่าลองวัดดูก่อนได้นะ ถ้าเผื่อว่าเป็นผู้ชายก็อาจจะยาวขึ้นมาหน่อยเป็น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้เราตัดมาแล้ว
อืม
นี่คือไซส์ยี่สิบ เซน แล้วก็เหมือนเดิมเลย วิธีการร้อยนะคะ จะใช้เป็นกิ๊บดำก็ได้ แต่ว่าเราก็จะใช้นี่ค่ะ เหมือนเดิม ที่กดสิวมหัศจรรย์ของเราค่ะ ร้อยเข้าไปแบบนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ดันเข้าไปนะคะ แต่อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะข้างในเราจะมีแบบว่าเหมือนเป็นเป็นมุมที่เราพับเอาไว้เนาะอ่ะมันอาจจะติดนิดนึงนี่ค่ะ แล้วก็ผูกเหมือนเดิมค่ะทำเป็นปมแบบนี้นะคะอ่ะเราก็เก็บปมไว้เหมือนเดิมค่ะดันปมเข้าไปเก็บฝั่งนี้อ่ะอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะคะ ใส่คล้องเข้าไป แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำปมค่ะ แล้วก็เก็บปมเข้าไปค่ะ เราก็ได้เป็นแมสส่งโอปป้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เย้ ทำเองก็ได้ง่ายจังเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำนะโอ้โหก็คงแบบเตรียมไปซื้ออุปกรณ์แล้วแต่อย่าเพิ่งไป เพราะว่าพี่เมย์ยังมีหน้ากากทรงโอปป้าแบบนี้หลายๆดีไซน์มาให้เพื่อนๆได้ดู
ใช่แล้วก็คืออันนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าเราเลือกลายผ้าแบบนี้ก็เออจะเสร็จเลยแบบนี้ แต่ถ้าเผื่อว่าใครที่ชอบอ่ะอย่างที่พี่เมย์ใส่อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายผ้าแบบผ้าเรียบๆนะคะ แต่เราจะใช้การปักซึ่งวิธีการปักเนี่ยเราจะปักผ้าก่อนที่เราจะมาตัดวางแพทเทิร์นอ่ะเราก็มีตัวอย่างมาให้ดูกันนะคะ เช่นอันนี้เห็นไหมว่าเราก็จะมีพื้นที่ในการปักนะคะ ก็ปักเป็นรูปน้องแมวแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแบบดอกไม้อย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าเผื่อเป็นผ้าลายๆแล้วเราก็เออเติมลวดลายไปสักแบบนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำเป็นแบบว่างานปักหรือว่างานคราฟลงไปได้แบบนี้
หรือถ้าเพื่อนๆชอบของแต่งอย่างอื่นนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยทำตัวมาร์คทรงเกาหลีเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถเอาของแต่งอย่างอื่นเนี่ยมาติดเพิ่มเติมได้ทางด้านนอก
ถูกต้องแล้วนะคะ ก็ลองดูนะเผื่อใครมีไอเดียการแต่งแม็กซ์แบบว่าสวยๆเก๋ๆก็ลองไปทำดูกันได้เลย แต่วันนี้แน่นอนได้ส่งออปป้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ไลฟ์แล้วก็วิธีการแก้นะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ไลฟ์ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าโซอี้สอน เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยมาเกินครึ่งประเทศละ คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ไลฟ์ค่ะ มีคนไทยที่ไลฟ์ขายของเนี่ยเพียงแค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ โดยโซอี้วัดจากนักเรียนที่อยู่ในห้อง สมมติว่าคลาสไหนเนี่ยโซอี้มีการสอนนักเรียน หนึ่งร้อย คน แล้วบอกว่าทุกคนใครเคยไลฟ์ไหนลองยกมือขึ้นสินะคะ คนที่ยกมือขึ้นเนี่ยจะมีไม่ถึง สิบ คนในห้องนะคะ ถ้าเกิดคลาสไหนสอน สองร้อย คน ยกมือไม่ถึง ยี่สิบ คนค่ะ นั่นแปลว่าคนไลฟ์ในประเทศเนี่ยยังมี เฉลี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสของธุรกิจยังมีอีกเยอะนะ แต่เหตุผลที่พวกเขาไม่ไลฟ์นะคะ รวมถึงหลายๆท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ไลฟ์ เพราะว่าอะไร โซอี้บอกเลยมีแค่สองอย่างเท่านั้นเอง สอนมาเกินครึ่งประเทศแล้ว ก้อนแรกกับก้อนที่สองนะคะ ก้อนแรกคืออะไรคะ เออเขิน อาย กลัว ไม่กล้า เขินครับพี่โซอี้ หนูพูดไม่เก่ง อายครับพี่โซอี้ ผมไม่หล่อหนูหน้าตาไม่ดี กลัวค่ะพี่กลัวคนดูน้อย อ๋อไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าออกกล้อง ไม่กล้าออกสื่อ แล้วก็คุยกับกล้องไม่เก่ง ชอบคุยกับคนแบบ face to face เนี่ย เขินอายกลัวไม่กล้า ไม่มีจากนี้เลยนะ อันนี้คือก้อนแรก ก้อนนี้ abstract มาก จับต้องยากมากนะคะ โซอี้จะบอกอย่างนี้ค่ะ วิธีการแก้คือ ความกลัวค่ะ มันตัวใหญ่เมื่ออยู่ในความคิด แต่มันจะตัวนิดเมื่อหยุดคิดและลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เขินอายกลัวไม่กล้า ทุกๆท่านที่ไลฟ์อ่ะ คุณรู้ไหมทุกคนเป็น หรือโซอี้เนี่ยไลฟ์เนี่ยอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยต้องมีสองวันนะคะ ทุกครั้งกลัวไหม กลัว โดยเฉพาะวันไหนมีสปอนเซอร์เข้ายิ่งกลัวไปใหญ่เลยค่ะ กลัวอะไรคะ กลัวคนดูน้อย กลัวพูด key message ผิดนะคะ กลัวทำอะไรพลาดไป <laughs> ยิ่งมีสปอนเซอร์เข้านะซีเรียสนะคะ ลูกค้าจับตามองอยู่นะคะ อ่า ทุกๆครั้งเนี่ยเราก็แค่คิดว่า เฮ้ย เราจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ มันก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งที่เราใช้ความสม่ำเสมอไป มันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นลงมือทำเลยจ้านะคะ อ่ะ มาดูเหตุผลก้อนที่สอง เหตุผลก้อนที่สองคลาสสิกมาก คือคำว่าไม่รู้ ไม่รู้ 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 ไม่รู้อะไร ไม่รู้จะไลฟ์ยังไง ต้องใช้อุปกรณ์อะไร ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ จะไลฟ์หัวข้อไหน ไอ้คำว่าไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เนี่ย วิธีการแก้ เราสามารถศึกษาได้ นะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องไลฟ์ยังไงขั้นตอนในการไลฟ์เปิดคลิป YouTube เลย โอ้โห มีโค้ชหลายท่านกูรูเยอะมากนะคะ มาบอกวิธีการนะคะ ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ยังไงให้คนดูเยอะ หรือไม่รู้ ว่าจะพูดอะไร ไอ้คำว่าไม่รู้ว่าจะพูดหัวข้ออะไรเนี่ย ซุยบอกได้เลย วันนี้เนี่ยลูกค้า กว่าจะซื้อสินค้าเรา โอ้โห คำถามร้อยแปดพันเก้าคุณว่าปะ เต็ม inbox ไปหมดเลย อันนี้แหละ เป็นหัวข้อไลฟ์ชั้นดี เพราะซุยบอกว่าอะไรคะ พูดในสิ่งที่เขาอยากฟัง ใช่ไหมคะเขามีคำถามว่าอะไรอะเออ มันต้องใช้กี่วันน่ะ สรรพคุณมันมีอะไรบ้างอ่ะ มีคนที่เคยใช้แล้วมันประสบความสำเร็จไหม ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นไหมนะคะ อะไรพวกเนี้ยเป็นเนื้อหาในการไลฟ์ทั้งสิ้น เวลาโซอี้หมดมุกไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเพราะมันไลฟ์บ่อยมากโซอี้จะถามแอดมินเลยว่าเฮ้ยแอดมินช่วงเนี้ยคนอะแชทเข้ามาถามเรื่องอะไรเยอะที่สุดแอดมินก็จะบอกละเออพี่โซอี้คะคนถามเรื่องฟีเจอร์ใหม่ของ ไลน์ ค่ะพี่หรือพี่โซอี้คะคนถามเรื่องการซื้อโฆษณาในแพลตฟอร์ม ไลน์ ว่ามันจะต้องทำยังไงเพราะมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากเออ เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อนี่แหละหยิบประเด็นพวกนี้มาเป็นหัวข้อในการไลฟ์นะคะหรือ บางคนบอกว่าเฮ้ยเห็นแต่เขาไลฟ์ขายของกันถ้าวันไหนเนี่ยเราลองทำพวก behind the scene นะคะโชว์เบื้องหลังการทำงานซิว่าคนอยากดูนะนะคะเพราะวันนี้คนเห็นแต่เบื้องหน้าไงนะคะเขาก็อยากจะเห็นเบื้องหลังเออกว่าจะมาเป็นผ้าพันคอพาไปดูซิว่าช่างเย็บผ้าเย็บยังไงดีไซเนอร์ออกแบบอะไรนี่ก็เป็นไอเดียในการไลฟ์นะคะคุณจะไม่ได้เริ่มเลยนะคะให้ทุกคนหยุดคิดแล้วลงมือทำค่ะไลฟ์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับหน้ากากผ้าในวันนี้ เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงอยากจะออกไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็เอามาทำกันแล้วใช่ไหมล่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะนำไอเดียดีๆ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ มาใส่ลงบนงาน DIY ค่ะ แล้วก็เป็นการนำเอาของใช้ใกล้ๆตัว หรือว่าผ้าเหลือใช้เนี่ยมาทำได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆอาจจะคิดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นของใหม่ทั้งหมดค่ะ และแน่นอนนะว่ารายการของเราอ่ะยังมีเทคนิคในการทำงาน DIY อีกมากมาย อย่าลืมติดตามกันสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ งาน DIY ของคุณเนี่ยนอกจากจะทำให้คุณมีความสนุกสนานแล้วสร้างคุณค่าทางด้านจิตใจ แล้วอาจจะสร้างรายได้ให้คุณได้ด้วยสำหรับวันนี้ DIY Club พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับคนรักงาน DIY ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอปป้าไหม ฉันรู้ว่าเธอทำได้ พยายามเข้านะหลีจัง
เราได้รับกำลังใจจากเธอแล้ว
<laughs>